สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในเกม 9 อิมนะครับหรือนายหยินนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับจะมาพูดเรื่องของ ภารกิจประจำวันนะครับ ภารกิจหนึ่งที่ต้องคิดว่าน่าจะต้องเวลาเรากลับมาเล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนมาเล่นใหม่จะต้องทำนั่นคือภารกิจ สืบนะครับนะสายสืบของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าไอ้สืบเนี่ยสำนักเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เรากด N ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มาที่สำนักนะครับ แล้วก็มาที่สายสืบสำนักนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าสืบสำนักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สืบสำนักนะครับ ก็คือวันหนึ่งนะครับ เราสามารถสืบได้สูงสุด 5 ครั้ง ต่อวัน 5 ครั้งต่อวันนะครับ เงื่อนไขกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือผู้เล่นหลุดจากสภาพมือใหม่ปกป้องนะครับ สามารถเปิดโหมดยุทธจักร นะครับ สองนะครับ ต้องเลือกเข้าร่วมในฉากสำนักที่ต้องการสอดแนม นะหมายถึงว่าเราต้องการสอดแนมที่ไหน เราก็ไปอยู่สำนักนั้นนะครับ อย่างเช่นอยากไป หมู่ตึก อยากไปงอใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปนะครับ 3ห้ามสอดแนมสำนักตัวเองหรือสำนักที่เกี่ยวข้อง หมายถึงว่าเราอยู่สำนักไหน เราก็จะไปสืบสำนักนั้นไม่ได้ เช่น อยู่บูตึง มันคงไม่มีใครไปสืบสำนักตัวเองนะครับ เราก็ไปสืบสำนักอื่นนะครับ อย่างเช่น บูตึงนะครับ บูตึงเป็นพันธมิตรกับสุสานโบราณนะครับ ก็คือสำนักสันโดษอย่างเงี้ย ผมก็ไปสืบบูตึงไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นความเกี่ยวเนื่องกัน เราต้องดูว่าสำนักไหน ผูกพันกับใครนะครับ อย่าง บูตึงกับสุสานนะครับ หมู่ตุบัณฑิตกับหัวซานอะไรเงี้ยครับ ก็จะไปสืบสำนักนั้นไม่ได้นะครับ ส่วน3แล้วก็ห้ามนะครับ ห้ามร่วมกิจกรรมหรือแย่งชิงกิจกรรม2พร้อมกันหมายถึงว่าระหว่างที่เราสืบอยู่เราไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นๆซ้อนได้นะครับ ทีนี้ของรางวัลนะครับ ผมข้ามไป ช่วงเวลากิจกรรมก็ได้ทั้งวันนะครับ ก็มี ทั้งวัน 24 ชั่วโมงนะครับ ของรางวัลนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลที่เราจะได้นะครับ ก็มี ที่แรกคือเหรียญทองนะครับ1เหรียญนะครับหญ้าอีกา อันนี้20นะครับยาดวงประทีป20นะครับ หลักฐานแรก ก็คือป้ายสำนัก นะครับ ป้ายเหลืองเรานะครับ ก็ได้2ชิ้น เสียเงิน50ตำลึงโอ้นี่เยอะนะครับ เช็คกระเป๋าดีๆนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ยุทธจักรนะครับ ที่เราจะได้นะครับ ทีนี้ นะครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็มาที่ ตรงสถานที่แรกตรงนี้นะครับคลิกขึ้นมานะครับ ก็มี ให้เราดูนะครับ อย่างเราอยู่สำนักไหนเราก็ไปตรงนั้น อย่างผมอยู่สุสานโบราณนะครับ ผมก็มาที่สุสานโบราณ นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเฮ้ย NPC ตัวไหนแรก นะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางสำนักสันโดษนะครับ ก็จะอยู่ที่สำนัก หลักสำนักใหญ่เป็นหลักใช่ไหมครับ ก็จะเป็นบูตึง ดาบโลหิตก็จะเป็นอยู่เสื้อแพรนะครับ มันจะไม่ได้ไปส่งที่สำนักสันโดษนะครับ วันนี้เราก็ดูเช็คกันเนี่ย มันก็มีพิกัดให้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไป สืบกันเลยนะครับ ก็นี่คือรายละเอียดนะครับ แล้วก็สมัครนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็จะบอกสถานที่สมัครนะ แต่ว่าเพื่อความไวนะครับ เราก็คลิกมาแล้วก็เข้าร่วมเลยนะตอนนี้ผมอยู่แมปเส้าหลินนะ โอเคนะครับ เราเข้ามาในโหมดนะครับ ทีนี้การสืบสำนักนะครับ ก็ จะมีให้เราสืบทั้งหมดอยู่ประมาณไม่ประมาณสิ10 ข้อมูลนะครับ ก็คือ10อย่าง 10 เล่มนะครับ นะ ก็ที่จริงอ่ะถ้าเราไม่สนใจเรื่องของรางวัลมากมายอย่างยาอีกา 20 ขวด <laughs> แล้วก็หนึ่งอันแล้วออกไปส่งได้นะครับ แต่ว่า ผมส่วนใหญ่มาสืบก็จะสืบไม่ครบ10นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของยาอีกา มีไอเทมที่มันมีมูลค่าด้วยนะครับ ทีนี้ skill ในการสืบ นะครับ ก็มีอยู่ ด้วยกันอยู่2 skill หลักๆที่ใช้กันอยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของ สองมือว่างเปล่า นะครับ ตัวนี้ ก็ เป็นเวลาเราสืบเราจะได้มา1อัน นะครับ นะส่วนอันที่2คือโจมตีจากด้านหลังตัวนี้ก็มีโอกาสได้3ชิ้น ครั้งละ3ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ขโมยดวงตะวันนะครับเป็นเงาล้วงข้อมูลขโมยดวงตะวันนะครับ ใช้กับลูกศิษย์สืบลับ มีโอกาสสูงที่จะได้ข้อมูล3ชิ้นนะครับ มีโอกาสแน่นอนที่จะรับเคสสำคัญบุกทะลวง ภายในหนึ่งของศัตรูนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า2อันนี้ก็จะใช้2อันนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้เราต้องไปเดี๋ยวพาไปลองดูนะครับ ผมเคยกดละรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ค่อยจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนตรงนี้เวลาเรากดละมันจะสามารถมีตำราตก ไม่รู้ว่ามันยังตกอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เราไปดูกัน ทีนี้เราก็เข้าสำนักไปนะครับ มันต้องลอง วิ่งนิดหนึ่งนะครับ อ้าวติด อันนี้มา บุกตะลุยวัดเส้าหลินนะ ทีนี้NPC ที่เราจะสืบครับมาละก็คือสิทธิ์ส่งข่าวนะครับต้องอ่านดีๆนะสิทธิ์ส่งข่าวนะครับไม่ใช่สิทธิ์ลาดตระเวนนะครับ นี่เราก็คลิกนะครับ โอ้นี้ใช้ไม่ได้จริงด้วยนะครับ ใช้กับสิทธิ์อ๋อใช้กับสิทธิ์ลาดตระเวนเหรอเดี๋ยวลองดู ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะครับสองมือว่างเปล่านะ ปึ๊บเนี่ยได้มา1ชิ้นนะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมครับจะรอ cooldown มันจะ cooldown 60 วินะครับ อันที่2ปึ๊บ ตัวนี้นะครับปึ๊บได้มา3ชิ้นนะครับแต่ตัวนี้จะ cooldown นานหน่อยนะครับประมาณ180 วินะครับก็3นาทีเราก็รอไปนะครับ เราก็รอไป เราก็ไปหาตัวใหม่รอนะครับมาแล้วเจอแล้ว ฟึบฟึบฟึบ คือมันก็จะปวดหัวเรื่องการ cooldown นิดนึงเราก็ยืนรอนิดนึงอะ ก็ชมบรรยากาศวัดเส้าหลินไปก่อนนะ โอเค ดีละหนึ่งอัน ฟึกนะครับได้มา5ชิ้นละ แล้วก็ไปหาตัวใหม่ตัวนู้น อันนี้เนี่ยการุโตะ นารุโตะหรือคารุโตะ เราก็รอนิดนึง มันมี2ตัวนะ สิทธิ์ส่งข่าวนะครับเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะสิทธิ์ส่งข่าวนะครับ ก็สำหรับ น้องๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ระบบอะไรมากมายนะครับนี่ก็เป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำภารกิจ นะครับเป็นภารกิจถือว่าเป็นภารกิจประจำวันเลยเพราะว่ามันมีผลต่อการแลก พวกปานต่างๆในสำนักใหญ่นะครับที่เราจะต้องใช้ป้ายทองนะครับ ก็ถือว่าทำได้ทุกวันนะครับ นะ ภารกิจอุ๊ยไม่โดนเลยการใช้ล้มเหลวฝ่ายตรงข้ามสังเกตได้ค่าเปิดเผย20เปิดเผยตัวนะครับ เปิดเผยตัวแล้ว ปึ๊บต้องรอเนี่ยโอ้ตรงนู้นตรงนู้น แซงคูดโอ้โหมีแซงคูดด้วยไหม <laughs> มาหมดยกวันพีชมาเลยนะ อันเล็ก มาจ้ะมา เพื่อจ้าอีกา <laughs> โอเคมายัง10กี่วิโอ้นี่คูลาวนะคูลาวนานมากนะมันเหมือนอารมณ์แบบว่าชิ้นละนาทีเลยปะเนี่ย <laughs> 3 นาทีนะ ปึ๊บแปลละ ไปนู่นดีกว่าขึ้นมาข้างบน วัดเส้าหลินนะวัดเส้าหลิน เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปด้วยกันอีกหนึ่งอัน ปึ๊บเหลือ9ละ ความยิ่งใหญ่ของวัดเส้าหลินนะ หลวงจีนบูอรหันต์บรรยากาศ จริงเราเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวเราไปหารอดีกว่าอีกอันนึงนะครับ คูลดาวนิดนึงนะ เอ้าเฮียพี่เฮียผีเฮียผี <laughs> อะไรเนี่ยอุ้ยหงไฟหงก็มีไป หงไฟหงมาบวชนะ <laughs> บ่าวจอง บ่าวจองก็มีเอาโอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ครบ10แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปส่งภารกิจนะครับ การกลับไปส่งภารกิจก็คือการวาร์ปกลับ สำนักนะครับสำนักเรานะ ทีนี้นะครับ การวาร์ปกลับสำนักนะครับ ถ้าเป็นคนในสำนักใหญ่นะครับ ก็จะวาร์ปกลับ สำนักตัวเองเลยนะครับ แต่ว่า ผมอยู่สันโดษนะครับ ก็คืออยู่สุสานโบราณ ดังนั้น การวาร์ปกลับสำนักผมก็จะต้อง วาร์ปกลับทางสุสานก่อน นะครับ นะ แต่ถ้าเรามีวาร์ปที่บูตึงเราก็กลับได้เลยนะ เพราะว่าภารกิจของสุสานก็ต้องกลับไปส่งที่บูตึงนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการวาร์ปกลับสำนัก นะ จากนั้นนะครับ พอเรากลับกับสำนักของเรานะครับ ที่สันโดษนะ เราก็จะมา มันจะมี NPC ตรงนี้ครับ ทุกจุดเลยในทุกสันโดษนะครับ ก็คือมันจะสามารถส่ง อันนี้วาร์ปฟรีนะครับ กลับไปที่บูตึงแล้วก็วาร์ปกลับ หรืออีกวิธีหนึ่ง นะครับ ก็มีแบบวิธีหนึ่งถ้าเราไม่ผ่าน teleport เราก็ ที่จริงมันก็ต้องผ่านเร็วนะครับ <laughs> ตัดขาดชีวิต ฆ่าตัวตายนะ โอเค ถ้าเรา เอางี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว teleport เราเนี่ยมันยังรีไม่เสร็จนะครับ กลับไม่ได้นะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัดขาที่ประจรนะครับนะ ก็กลับที่พักเราไปนะครับ ที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ที่พักเราครับ ที่เราตั้งไว้นะ มันก็จะกลับไปสำนักนะ โอเคครับ ก็มาส่งนะครับ ทวนอีกทีนึงครับ การส่ง ภารกิจสืบนะครับ ก็คลิก ที่สำนักนะครับ แล้วก็สายสืบแล้วก็มาที่สถานที่แรกนะครับ ก็เลือกเลยครับ เราอยู่ตรงไหนสำนักไหนแล้วก็คลิกนะครับ เนี่ยอย่างผมอยู่สุสานใช่ไหม ก็เลือกละเนี่ยนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้นะครับส่งละ โอเค ตรวจสอบความถูกต้อง นี่ครับของรางวัลก็มี นะครับ50ตำลึงนาฬิกา20ลงไปที่20นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการเสร็จภารกิจการ สืบสำนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับใน part นี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำการสืบสำนักซึ่งเป็นภารกิจ ถือว่าเป็นประจำวันที่ เพื่อคนมาเล่น ต้องทำนะครับ ต้องทำเพราะว่ามันจะมี ผลเกี่ยวกับการใช้ ป้ายทองตรงนี้นะครับ หลักฐานเกียรติยศสำนักบูตึง เนี่ยป้ายพวกนี้นะครับ เอาไว้แลก นะครับ ไว้แลกวิชาต่างๆนะครับ เพื่ออัพปานได้ไวมากขึ้นนะครับ นะโอเคครับ ก็สำหรับในการรีวิวในเรื่องของการสืบสำนักใน ครั้งนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่าน เพื่อนๆพี่น้องๆที่มาเล่นใหม่นะครับ ถ้ามี ปัญหายังไง หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับ แล้วก็ถ้าผมรู้หรือว่าไม่รู้ยังไงก็จะหาข้อมูลจะผู้รู้มาตอบให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ